สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะฮะเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้จัดกิจกรรมแจกทองให้กับลูกค้าที่ออกรถกับเราไปในช่วงของสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ และมีคุณลูกค้า1เคสครับ1ครอบครัว เป็นคนแรกที่จับฉลากได้ทองคำเป็นลูกค้าของพี่โยนะครับ อยู่ด้านข้างอันตรงนี้พี่ณเดชน์
ครับผม <laughs> ครับ
โอ้ จัดไปจัดไป
ครับผม
พี่ณเดชน์ออกรถรุ่นอะไรไปครับ
เป็นรถ Isuzu 4 ประตูครับสีขาว
สี่ประตูสีขาวขับสี่ไหม
ครับอะไรนะฮะ
ขับสี่ไหมขับสองอ๋อ
ครับขับ2ครับ
โอเคโอเคนะครับก็สำหรับในช่วงวันสำคัญ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดในปีนี้ใกล้จะถึง มีเทศกาลใหญ่เมษา
ครับวันสงกรานต์
เดี๋ยวเรามา สาดน้ำดื่มแอลกอฮอล์
ได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
อ้าวโอเคจัดไปจัดไปคราวนี้เนี่ยนะครับอันก็ขออนุญาตนะฮะ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกระดาษเปล่าเอ้ยเป็นทองคำ
มันจะมี ครับมีของดีอยู่
นี่นะฮะขอมอบให้กับพี่ณเดชน์เลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ณเดชน์ครับอันขอรบกวนตรงนี้นิดนึง
ได้ครับ
ฝากถึงลูกค้าท่านอื่นหน่อยเกี่ยวกับรถมือสองที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้
อ๋อได้ครับ สำหรับรถมือสองนะครับที่ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย
จริงครับที่นี่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ถนน คูขวาครับ
หูขวา อ่า
หนองจอกเป็นที่ที่คุณจะไม่ผิดหวังเพราะเราได้จริงครับเราได้จริงของจริงๆอยู่นี่นะครับออกกับคนไหนก็ได้นะครับออกกับคนไหนก็ได้เราได้แน่นอนครับ
อ่า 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 แต่จบคลิปอ่านเอาคืนนะ
เอ้ย
เอ้ย
ไม่ได้ครับอันนี้เป็นของผมแล้วครับยังไงต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับที่มอบสิ่งดีๆให้กับผมนะครับ
โอเค โอเค ครับขอบคุณครับครับ ครับ
เป็นการต้อนรับนะครับวันปีใหม่นะครับ
โอเค
ออกที่นี่ไม่ผิดหวังครับโอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวอ่านให้พี่โยทิ้งท้ายนิดนึงมีอะไรอยากฝากลูกค้าไหมที่กำลังจะออกรถในปีนี้อ้าวจัดไป
ท่านใดที่สนใจรถนะครับผม เซลโยนะครับยินดีบริการนะครับสู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับท่านใดไม่สะดวกมาเดี๋ยวเซลโยไปหาถึงที่ครับผม
โอเค
รถเราเกรด A แน่นอนครับการันตี
โอเค
ครับผม
โอเคครับ
ดีจริงครับผม
ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวมีลูกค้าประมาณ3ท่านนะที่ได้ทองคำ
ใช่
แต่คนนี้เนี่ยที่เราจับฉลากคือพี่ณเดชน์เป็นคนแรก
โอเค
นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
โอเค
เอ้า
ขอบคุณมาก
ครับครับ